สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าวซนก็มาเลาะป่าอีกคือเก่านะครับ สาวทรายบ่ได้มากันหลายมื้อแล้วนะครับ บ่ได้มานำบ่าวซน บ่าวซนมาเลาะผู้เดียวนะครับ เมื่อยนะครับ อากาศร้อน ฝนก็ตกบัดซุมื้อนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาลุ้นกันนะครับ พิกัดนี่นะครับ ภูแดนน้ำ พิกัดเขตอุทยานภูผายลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 9 กันยายน 2566 นะครับ เฮาก็มาลุ้นมาเบิ่งกันนะครับ มีแดดและก็มีฝนนะครับพี่น้อง คือบรรยากาศที่ทำให้คนปรับตัวบ่ทันเลยนะครับ มาลุ้นกันจะเป็นจังใดมื้อนี้นะครับ จะหมานบ่หมาน มาลุ้นนำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตามบ่าวซนมานะครับ ดอกแรกแหกหมานพี่น้องนะครับ โอ้ ดอกบานนะครับ งามอยู่พี่น้อง ถึงบานก็งามนะครับ นี่นะครับ ดอกตูมก็มีนะครับ มันหล่นนะครับ นี่ตามมาอีกดอกพี่น้อง โอ้ย บ่ได้มามื้อเดียวนะครับ ก็เป็นจังบานนะครับ แต่ก็งามนะครับ บานก็ยังงามอยู่พี่น้องนะครับ เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง นี่ เห็ดเผิ้งก็ออกนะครับ ได้ข่าวว่าเห็ดละโงกออกนำนะครับ ต้องลุ้นกัน โอ้ พี่น้อง บ่ได้มามื้อเดียวนะครับ โอ้ บาน บานเปิ้งเซิง แต่ก็กินได้นะครับ แกงได้ ยังงามอยู่นะครับ ยังบ่ทันเฒ่านะครับ โอ้ ดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ ใหญ่ ใหญ่ขนาดนะครับ โอ้ย เต็มจอ เบิ่งขานะครับ เบิ่งขา โอ้ สุดยอด ขาเลยนะครับ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ นี่แฝดนะครับพี่น้อง โอ้ ดอกแฝด โอ้ย ฮ้อนขนาดพี่น้องนะครับ บ่ทน บ่ทน ฝนนะครับ ตกอีกแท้ๆนะครับ ตกมาให้เห็ดออกนะครับ นี่ดอกงามๆเลยพี่น้อง โอ้ เห็ดฮ่มก่อเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเห็ดน้ำหมากใด นี่คือลักษณะของต้นก่อนะครับ นี่ใบแหลมยาวนะครับ ลำต้นนะครับ ตั้งตรงทรงพุ่มนะครับพี่น้องนะ เป็นต้นกอนะครับ ที่ขาวๆ นะครับพี่น้อง ขาวๆ ที่ไม้ฟาดนะครับ นั่นก็คือต้นกอต้นใหญ่นะครับ นี่คือต้นน้อยนะครับ แต่กิ่งก้านสาขามีความสูงนะครับ 8 ถึง 10 เมตรนะครับ ใบจะแหลมนะครับ ยาวแหลม ต้นกอที่เห็ดออกนะครับ จะต้นขาวๆ จังซี่นะครับพี่น้อง ขาวๆ จังซี่คือเห็ดจะออกดีนะครับ นี่คือต้นกอที่เห็ดฮ่มก่อออกนะครับ บ่แม่นเห็ดน้ำหมากเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ดอกใหญ่พี่น้องนะครับ โอ้ ใหญ่อีหลีนะครับนี่ แม่ สุดยอด สุดยอดนะครับ ดอกสุดยอดเลยนะครับ โอ้ย บ่ได้มาดามมื้อกับบานพี่น้องเอ้ยนะครับ มื้อเดียวที่บ่ได้มานะครับ นี่ มีแนวกินนะครับ นี่ โอ้ย ดอกใหญ่หนา นี่ โอ้ย เฒ่า โอ้ เห็นดอกไม้ครับพี่น้อง ดอกดินพี่น้องนะครับ หรือดอกข้าวก่ำเลยพี่น้อง ดอกดินนะครับ นี่มีสรรพคุณในการลดน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับ เอาไปแกงส้มแซ่บๆ นะครับพี่น้อง แกงส้มดอกดินนะครับ แซ่บนะครับ เอาไปเฮ็ดข้าวก่ำนะครับ ก็คักคือกัน นี่ดอกดินนะครับ สวยงามพี่น้อง ดอกงามพี่น้อง งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ โอ้ย ตัวนี้ สงสัยจะเฒ่าแล้วนะครับ เฒ่า จะมันยังกินนะครับ แม่มันยังกินไปเบิดครึ่งหนึ่งพี่น้องนะครับ ฟ้าฮ้องไล่แล้วพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ ฟ้าก็ฮ้องไล่นะครับ มืดมานะครับ ทางหลังนะครับ ทางนั้นมืดไล่มาเลยนะครับ ฟ้าก็ฮ้องตุ้มตามตุ้มตามนะครับ ฝนจะตกอีกนะครับ เห็ดกะหมานนะครับ พี่น้อง โอ้ หมานนะครับ หลายๆ อยู่พี่น้อง สำหรับในคลิปนี้นะครับ มีแต่ดอกงามๆ เลยนะครับ เห็ดฮ่มก่อ ดอกงามๆ พี่น้องเข้าใจผิดนะครับ ระหว่างเห็ดฮ่มก่อกับเห็ดน้ำหมากนะครับ นี่คือเห็ดฮ่มก่อ บ่แม่นเห็ดน้ำหมากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เห็ดน้ำหมากก็คนละแบบกันนะครับ ซึ่งเห็ดน้ำหมากนั่นนะครับ ดอกจะน้อยบาง และมีรสขื่นนะครับ รสขื่นขมนิดๆ นะครับ แต่ว่าเห็ดฮ่มก่อนะครับ ดอกใหญ่หนานะครับ สีสันสดใสนะครับ พี่น้อง และก็บ่มีรสขมรสขื่นนะครับ มีรสหวานนะครับ เมื่อเฮาแกงจะมีรสชาติหวานๆ นะครับ เห็ดฮ่มก่อแซ่บนะครับ พี่น้อง บ่ว่าจะแกงจะนึ่ง หรือว่าจะปิ้งตำป่นนะครับ แซ่บคือกันนะครับ สำหรับหมายนี่ก็ได้พออยู่พอกินอยู่นะครับ มาเลาะเบิ่ง แต่ว่าเห็ดละโงกยังบ่เห็นนะครับ ได้ยินข่าวว่าทางอื่นออกนะครับ ทางอำเภอเต่างอย เห็ดละโงกออกนะครับ ก็พี่น้องก็ไปเลาะเบิ่งนะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวมานะครับ ว่าเห็ดละโงกทางอำเภอเต่างอยออก บ่าวส้นก็เลยมาเลาะเบิ่งทางนี้นะครับ ทางตำบลคำภี อำเภอนาแกนะครับ ซึ่งเป็นพิกัดภูแดนน้ำนะครับ ที่บ่าวส้นมาเลาะเบิ่ง ประมาณพอสมควรอยู่พี่น้อง ได้เห็ดฮ่มก่อนะครับ สำหรับคลิปนี้พอหอมปากหอมคอ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ให้การรับชมนะครับ แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝนกำลังไหลมานะครับ พี่น้อง เดี๋ยวคาน้ำนะครับ น้ำป่าก็หนักนะครับ ถ้าหากฝนตกมาจะข้ามน้ำบ่ได้นะครับ น้ำหนักอีหลีนะครับ ฝนตก น้ำป่าหลากหลายนะครับ อันตราย ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ